สวัสดีค่ะ กัปตันฟ้านะคะ ก็วันนี้กลับมาพบกันในคลิปใหม่คลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเตรียมตัววิชาชีววิทยากันเนาะ เพราะว่ามีน้องๆหลั่งไมค์มาถามเยอะมาก โดยเฉพาะน้องๆที่สอบหมอ ก็วันนี้จะขอเน้นไปที่คอร์สของ Dek-D School ที่เราได้มีโอกาสไปลงมาในช่วงของการเตรียมตัวสอบแล้วกันเนาะ เป็นคอร์สชีวะอันนี้นะคะ ก็คือชื่อคอร์สว่าพิชิต TCAS ชีวะสรุปเนื้อหา ก็คือคอร์สเนี้ยจะสอนโดยอาจารย์ดรศุภณัฐ ไพโรหกุล หรือว่าอาจารย์อุ้ย ก็หลายๆคนก็อาจจะคุ้นชื่ออาจารย์ไม่มากก็น้อยเนาะ หรือว่าอาจจะคุ้นปกหนังสือ เพราะว่าหนังสือของอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในหมู่เด็กๆมัธยมเหมือนกัน ก็ถ้าใครพอคุ้นก็น่าจะเป็นเล่มปลาหมึกเนาะ วันนี้ไม่ได้เอามาด้วยอยู่แถวๆนี้แหละ ก็คือเราเป็นแฟนหนังสือของอาจารย์อุ้ยอยู่แล้ว แบบทุกเล่มมีทุกเล่มเลยแหละ แล้วก็อ่านตอนตอนเตรียมตัวสอบ แล้วก็อ่านทั้งเล่ม Essential Bio แล้วก็ทำ เล่มนี้ที่เป็นแมงกะพรุน เป็น problem book ที่เป็นแบบโจทย์ปัญหาแยกบท แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Mock Up Biology ที่เป็นแบบโจทย์รวมบทอะไรแบบเนี้ย คือเราค่อนข้างที่จะชอบแบบหนังสือของอาจารย์อุ้ย แล้วก็เลยซื้อมาทุกเล่มเลย พอมีโอกาสรู้ว่าอาจารย์อุ้ยสอนในเด็กดีสคูลด้วย อยู่คอร์สนึงเป็นคอร์สพิชิต TCAS สรุปเนื้อหาใช่ไหม เราก็เลยอยากที่จะลองลงอีกที เพื่อที่จะลองเช็คความเข้าใจของตัวเองอีกทีนึง เหมือนเป็นคล้ายๆกับคอร์ส entrance อะเพื่อที่จะสรุปเนื้อหาในหัวเราให้เราพอ get มากขึ้น แล้วก็วัดตัวเองว่าเราพร้อมแค่ไหนสำหรับการไปสอบ ส่วนในเรื่องของเนื้อหาในคอร์สเนาะ ก็อาจารย์อุ้ยจะทำการรวบรวมเนื้อหาชีววิทยาแบบทุกบท ตั้งแต่ต้นจนจบของม.ปลายมารวมในคอร์สเดียวเลย ก็สำหรับเราคืออาจารย์เขาจะมีเทคนิคพิเศษในการแบบเน้นบางจุดเป็นพิเศษว่าตรงเนี้ยออกข้อสอบสนามไหน อย่างเช่นเออบางอันที่มันชอบออกใน pat สองปีก่อนๆอะไรเงี้ย อาจารย์เขาก็จะเน้นว่าอันเนี้ยให้ระวังมันไปเจอใน pat สองนะ หรือว่าบางที่ที่เจอบ่อยในข้อสอบสามัญปีก่อนๆเขาก็จะเน้นเป็นพิเศษว่าอันเนี้ยอาจจะมีสิทธิ์เจอในวิชาสามัญได้ก็ให้เราจำเป็นพิเศษไว้ ซึ่งส่วนตัวเรารู้สึกว่าดีมากๆ เป็นเทคนิคที่ทำให้เราแบบทำข้อสอบได้มากขึ้น เพราะว่าด้วยความที่เราค่อนข้างที่จะเชื่อมืออาจารย์อุ้ยอยู่แล้ว เพราะว่าอาจารย์เขาค่อนข้างที่จะเซียนในเรื่องของชีวะ แล้วก็ข้อสอบทุกสนามไม่ว่าสนามไหนก็น่าจะผ่านตาอาจารย์มาหมดทุกพศด้วยเช่นกัน ก็เลยรู้สึกว่าอาจารย์เขาน่าจะเก่งถูกจุดทำให้เราไปทำข้อสอบในห้องสอบได้ดีมากขึ้น ก็ส่วนตัวตอนนั้นที่เราเรียนแล้วเราได้ฟังจุดต่างๆที่อาจารย์เน้น เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตรงกับข้อสอบเก่าที่เราได้ลองไปฝึกมา อย่างเช่นเราอาจจะทำข้อสอบชีวะย้อนหลังเหมือนตอนนั้นน่าจะทำไปประมาณ สามสี่ ปี แล้วก็พอมาเรียนในคอร์สพิชิต TCAS ชีวะสรุปเนื้อหาอันนี้อีกทีนึง เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์เน้นนะมันตรงกับที่มันเคยออกสอบมาในแบบข้อสอบวิชาสามัญในอดีต ก็รู้สึกว่าตรงนี้เป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นที่ดีมากๆของคอร์สนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เราใช้เรียนเนาะ อันนี้ลายมือเราเองก็ถ้าเละไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นรีบเล็กน้อย แต่ว่าที่จะให้ดูจริงๆก็คือตรงนี้แหละ ก็คืออาจารย์อุ้ยจะเน้นย้ำแบบนี้ตลอดเลยว่าตรงนี้จะออก pat สองบ่อย หรือว่าบางตรงออกสามัญบ่อยอะไรแบบนี้ หรือว่าหัวข้อที่มันสำคัญอะไรเงี้ยเขาก็จะเน้นไว้อย่างหัวข้อที่สองของหน้านี้อะไรแบบนี้ ลืมบอกไปอีกอย่างเนาะก็คือข้อดีของคอร์สนี้นอกจากในเรื่องของเนื้อหาแล้วเนี่ยก็คือเอ่อความสะดวกสบายในการเรียนด้วย เพราะว่าคอร์สของเด็กดีสคูลไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนเลยเนาะก็จะเป็นในรูปแบบของออนไลน์ แล้วก็สามารถเรียนได้ทุกที่เรียนที่บ้านก็ได้ทั้งใน iPhone แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือบลาบลาอะไรก็ตามสามารถเรียนได้ตลอด แล้วก็สามารถทวนซ้ำได้แบบไม่จำกัดชั่วโมงด้วยเออนี่เราว่าดีมากๆแบบเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสามารถถามอาจารย์ใต้คลิปได้ด้วยถ้าสงสัยตรงไหน สุดท้ายนี้ก็ หลายๆคนบอกว่าไม่ไปสักทีนะคะ ก็สุดท้ายจริงๆ จะแวะมาบอกเล็กน้อยว่ามีหลายๆคนที่แบบทักมาถามใน ดี เอ็ม อะไรอย่างนี้เกี่ยวกับวิดีโอ อยากให้เราทำแบบคลิปแนะนำหนังสือในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวจะมีออกมาเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ในช่องเด็กดี TCAS Reality นี้เลย ก็ยังไงฝากติดตามกันในคลิปหน้าๆไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอนค่ะ บ๊ายบาย